แล้วนะคะก็ต้องมาเช็คอินกับไข่ดำเช็คอินกับน้องคิตตี้จังไข่ดำนะแล้วเดี๋ยวโอ้หนืดมากกินแล้วนะคะ หมด โอ๊ย เกือบโอนกิน ควันฉุยนะ ค่ะเมฆยามเช้าเพราะว่าที่นี่
โรงแรมนี้นี่เหมาะมากสำหรับคนที่แบบชอบถ่ายรูปนะคะ
ตอนนี้นะคะสาวแซ่บกับลุงก็ได้ลงจากเรือ ควีนอาชิโนโกะเรียบร้อยนะคะ ที่ท่าโทเกนไดแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไป โอวาคุดานิกันนะคะ เดี๋ยวตามไปชมต่อข้างบนเลยค่ะ ท่าโทเกนไดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ ขึ้น ropeway ได้แล้วนะคะ ก็ใช้ free pass เนาะเนี่ยเขาก็มีสแตมป์ด้วยนะ ตอนแรกเรากลัวว่าวันนี้ลมมันแรงอาจจะไม่ได้ขึ้นนะคะ สรุปว่าก็ ropeway ขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวไปขึ้น ropeway กัน ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบน ropeway แล้วนะคะ ส่งพี่โอ๊คเป็นทับหน้านะ เพราะว่าเขาก็มีการป้องกันมาตรการอย่างดีนะ มีแบบ social distance เนาะ แล้วก็ให้นั่งห่างๆอย่างห่วงๆ อันนี้เราก็แชร์ตู้กับคนอื่นด้วย รถเร็วมากเลยอ่ะ เย่ออกจาก ท่าโทเกนไดแล้วนะคะ มาลุ้นกันว่าจะได้เห็นฟูจิซังไหมนะ โอ้ย้อนแสงมาก พี่อบดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยอะ ถ่ายแบบ ใช่มองอะไรไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นวิวที่แบบย้อนแสงนะคะ ตอนแรกเราก็ลุ้นว่าแบบเอ๊ะจะได้ขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าลมมันแรง
วิวนู้นสวยกว่า
อ๋อวิวทางขึ้นใช่ไหม โอ้วิวทางนี้สวยกว่า ใช่แสบตานะคะมาบูชิภาษาญี่ปุ่นแปลว่าแสบตาเหลือเกิน ก็เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนเลยนะคะ บ๊ายบาย
In approximately 8 minutes. On clear days, you
มาถึงแล้วนะคะ ก็ต้องมาเช็คอินกับไข่ดำ <laughs> โอวากุดานินะคะ หน้ามืดไปนิดนึงนะ เพราะว่ามันย้อนแสงเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่อบกันนะ นี่นะคะในที่สุดสาวแซ่บก็ขึ้นมาถึงโอวากุดานินะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างที่เดินเราก็จะได้กลิ่นซัลเฟอร์เนาะ เราก็จะเห็นควันเนี่ยขึ้นมาตรงนี้นะคะ ซัลเฟอร์หรือกำมะถันเนาะ เดี๋ยวจะไปชิมไข่ดำกัน เขาว่ากินหนึ่งลูกอายุยืน7 ปีนะคะ โอ้ สวยมาก แล้วก็หนาวมากนะคะ คือด้านบนอ่ะ วันนี้ลมมันแรงมากๆทุกคน ระหว่างที่มาตอนนี้11 องศานะคะ แต่หนาวมาก แล้วเราก็มาถึง Hello Kitty ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เช็คอินกับน้องคิตตี้จังไข่ดำนะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อไข่ดำนะคะ 5 ลูก 500 เยนนะคะ ซึ่งต่อแถวกันเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะชิมนะคะ item นี้ก็น่าลองนะคะ นี่เขาบอกว่าเป็นฮาโกเน่โอวากุดานิคุโรช็อกโกแลตนะคะ ด้านในก็เป็นถั่วอัลมอนด์แล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตเนาะ เนี่ยของฝากมีแบบว่า item ใหม่ๆมาเพียบเลยนะคะ หรือว่าสาวแซ่บไม่ได้มานานแล้วก็ไม่รู้นะ แพ็กเกจแบบน่ารักมากๆ คนเยอะมากนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ของฝากทุกสิ่งอย่างของเขาก็จะอิงกับความดำนะคะ
ได้มาแล้วนะครับสำหรับ
ไข่ดำ
ไข่ดำนะเพราะกินหนึ่งฟองจะอายุยืน7 ปี
ใช่
อ่ะเราต้องการอายุยืนหลายปีเลย ก็เลยได้มา5 ฟองนะครับ
พี่อบลุงทำอะไรคะ
แกะไข่ดำแล้วครับ ต้องการอายุยืนอีก7 ปี
ต้องการอยู่อีก7 ปี
ชิมแล้วนะ
ไข่อุ่นๆเลยเนี่ย
มันมีกลิ่นซัลเฟอร์นิดๆนะ
จริงเหรอ
ชิม
เอาเลย เป็นไงอ่ะ ไข่แดงสุกแน่เลย
เหมือนไข่ต้มทั่วไป
ไข่ต้มทั่วไป อ้าว คุณจะอายุยืน7 ปีแล้ว กินให้หมดฟองนะ กินให้ครึ่งฟองก็3 ปีครึ่ง
แต่เขาไม่มีนี่ให้ใช่ไหมซอส
ไม่มี เพราะว่า
แล้วมีเกลือให้
อ๋อมีเกลือ มีเกลือ มากับเกลือนะคะ จับให้
เดี๋ยวนะ
มีความทุลักทุเล
อ่า
เกลือหกนะคะ เอ้ยเค็มไปเปล่าพี่โอ๊ค
นี่ ชิมต่อนะ อร่อยขึ้น
อร่อยขึ้นเพราะมีเกลือ
ไม่เลี่ยน
จริงๆแค่มือพี่โอ๊คก็น่าจะเค็มแล้วนะ
อืม อร่อยมาก
ถือว่าพิชิตภารกิจมาถึงแล้วนะคะ
มาถึงแล้ว ฮาโกเน่นะ
เย่มากินไข่ดำ
อืม เย่
นี่นะคะอันนี้คือโฉมหน้าไข่ดำนะนี่ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยนะ เขาเอาไปต้มกับน้ำที่ผุดมาจาก พื้นดินใช่ไหมมันมีซัลเฟอร์มันก็เลยทำให้เปลือกไข่เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะโอเคต่อมา item ที่ 2
อืม ถ้ามาที่นี่ มาที่นี่ต้องกินเขาเรียกว่าคุโรยซอฟโต
黒チョコレート、黒チョコ
อ่าคุโร อ่าคุโรยช็อกโกซอฟโตนะ
<laughs> ก็คือเป็น soft cream ช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ
ครับครีมช็อกโกแลตดำชิมก็ว่ามันเป็นช็อกโกแลตจริงหรือเปล่านะ
ใช่ เป็นไงบ้าง
อร่อยเข้มข้น
ใช้ได้ไม่เหม็นถั่ว
อร่อยเหมือนลิ้นเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
ยิ่งหนาวยิ่งกินแล้วก็ยิ่งอร่อยใช่ไหม
อร่อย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 
กินคู่กับไข่ดำนะ
อืมโอ้ไม่ไหว
ไข่ร้อนมาก
เดี๋ยวให้สาวแซ่บลองชิมดู
อืม
อืม
ได้ สาวแซ่บกิน
อร่อยเหมือนช็อกโกแลตแพงๆเลยอ่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
อืม
โอ้หนืดมากกินแล้วนะคะ
ไม่หวานมากนะ
มันเหมือนแบบช็อกโกแลตนมอ่ะ
เค็ม
อร่อยแล้ว texture เขาจะมีความหนืดอ่ะ
ๆไม่มีไอซิ่งเลยนะ
เออคล้ายๆเจลาโต้นะ
เออ
ใช้ได้ค่ะเดี๋ยวขอเวลาสาวแซ่บไปกินไข่ดำก่อนนะ
อืมโอเค เอาละครับได้เวลาสาวแซ่บบ้างแล้ว
เงียบ แกะไข่เก่งมากกินแล้วนะทุกคนกินไข่ขาวก่อน จริงด้วยต้องใส่เกลือ
อืมใส่เกลือยัง
ใส่แล้ว
มันจะได้ไม่เลี่ยน
อันนี้ก็ใส่เกลือแต่ไม่ชอบไข่แดงที่แบบมันสุกเลยอะ กินแล้วนะ คนโอ๊ย เกลือโอนกินไข่ขาวก่อน แล้วก็ไข่แดง
เรียบร้อยตกลงอายุเพิ่มมัน7 ปี เป็นเท่าไหร่50ไม่ <laughs> ใช่ โอเค
ตอนนี้นะคะ ก็ทำการลงจากโอวากุดานิแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะคะด้านขวา มีความควันฉุยนะ ควันฉุยกระจุยกระจาย มีความนาขั้นบันไดนิดๆ แล้วก็มีควันเหลืองๆนะคะ อันนี้เป็นพวกซัลเฟอร์เนาะ นี่นะคะ ส่วนด้านหลังที่พี่อบยืนอยู่นะ ตรงนี้ก็เป็นฟูจิซังนั่นเอง ให้เพื่อนๆดูวิวนะคะ ตาดาตาดา อ๋อ สวยมาก ถ่ายพี่โอป้าง ลมก็แรงมากด้วย bye bye นะไข่ดำ ตอนนี้นะคะสาวแซบกับอบลุงก็มาถึงที่สถานีโซอุนซานนะคะ ที่มีความหมายว่าหมอกยามเช้าค่ะ เขาก็มีการตกแต่งใหม่นะ เนี่ยตอนนี้เราสองคนก็นั่งกันอยู่
เมฆเมฆเนี่ยเมฆยามเช้า
เมฆยามเช้า
เนี่ย เราก็นั่งกันอยู่บนเมฆไง
ตอนนี้พวกเราก็นั่งกันบนเมฆนะคะ เมฆก็บอกว่าหนักจังเลย เธอสองคนตัวหนักจังเลย
เมฆยุบเลย
เมฆยุบ นี่นะคะ ตามคอนเซปต์นะคะคูโมะนะคะ เมฆยามเช้า เพราะว่าที่นี่เราอยู่กันที่โซอุนซานนะคะ พอลงจาก ropeway มาเราก็จะเจอกับตรงนี้เลยนะ เขาก็จะมีโซน indoor นะคะ แล้วก็โซน outdoor เนี่ยโซน outdoor ที่เพื่อนๆเห็นนะ ที่มีผู้หญิงนั่งอยู่2คน ตรงนั้นก็คือเป็นที่แช่เท้าค่ะ ก็แช่เท้าไปชมวิวไปแบบวิวเทพมากจริงๆตรงที่แช่เท้านะคะ เขาก็จะเปิดตั้งแต่9โมงถึง4โมงเย็น แล้วก็ตรง terrace ถึง5โมงเย็นนะคะ เนี่ยวิวสวย ออกมามันก็จะมีความเย็นๆนิดนึงนะ แล้วก็กว้างมากเลย สวยมาก ก็นั่งแช่เท้า นั่งกิน แล้วก็ชมวิว 11 องศานะคะ วิวสวยมาก ก็ลง ropeway มาโซอุนซานแล้วก็ มานั่งชมวิวกันนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบที่ที่เขาทำใหม่เนาะ
มีใหม่ใช่ไหม
ใช่
คือมันเป็น ชื่อมันคล้ายๆเกาหลีเหมือนกันนะโซอุนซาน
<laughs> ใช่
อารมณ์เหมือนแบบ โอ้ นี่นะครับมาแล้ว
โอ
สุโกย้
นี่นะคะ
New Bell New Bell
New Braille เป็นเครื่องดื่มสมูทตี้นะคะ แล้วก็มีสายไหมด้านบนนะคะ
สุดยอดเลยนะครับวันนี้
ก็กำลังเป็นที่นิยมในช่วงเขาเรียกอะไรอินสตาบะนะคะ ในอินสตาแกรมของหนุ่มสาวญี่ปุ่น ถ้าใครมาก็อย่าลืม แวะมากิน เรากลัวสายไหมปิวมากเลยณจุดนี้ ให้สาวแซ่บไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะสาวแซ่บก็จะมาลองเมนูของร้านคูโมคาเฟ่นะคะ เป็นเมนูใหม่ ชิมแล้วนะ อันนี้คือเป็นสายไหมนะ
ชื่อว่า New Bell
New Bell
อืม
แปลว่าอะไรไม่รู้ มันยุ่มยุ่มมากเลยอ่ะ เดี๋ยว
มันคือสายไหมไหม
ชิมแล้วนะ สมูทตี้กล้วยอ่ะ พี่อบน่าจะชอบนะ มันคือกล้วยปั่นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ นี่ให้พี่อบกินนะ
อ่ะเราไม่กินสายไหมอะลองชิมสายไหมหน่อย
ไม่กินมันหวานแน่นอน
อ่ะลองคำหนึ่ง
อืม ให้พี่อบเลยค่ะ มันคือกล้วยปั่นอะใช่ไหม
คล้ายๆแต่มันเหมือนนมเปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยว มันคือกล้วยเลยอะกล้วยปั่นเลยจริง
อืม กินมัน ไม่ค่อยถูกจริตอะไร
ๆ ใช่ไหม ซื้อมาถ่ายรูป โอเค
เออโอเคครับ
บ๊ายบายค่ะ
มาลองกินกันดูนะ
พากันภายในร้านดีกว่านะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นพวกผ้าขนหนูนะคะ ลายน่ารัก retro vintage นะคะ แล้วก็มีเป็นเขาเรียกอะไรอะ face mask นะคะนี้ face mask ส้มยูสุ เป็นพวกแบบอีโยกังอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็น hand cream เอยเป็นเขาเรียกอะไร skincare นะคะอันนี้ก็เป็นมาสก์หน้าในกลิ่นต่างๆนะคะ กลิ่นดอกไม้ อันนี้ลูลูรันนะคะ เขาก็จะมีแบบเป็นพวก limited edition นะ อย่างอันนี้ก็เป็นช่วงautumn นะคะ น่าซื้อมากมาย แล้วก็เป็นพวกของฝากต่างๆ นานานะ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นขนม นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นรถ tram นะคะฮาโกเน่ tram cable car ครบ 100 ปีนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งไปลงที่สถานีโกระกันค่ะ มีความยุโรปนิด ๆ นะ เดี๋ยวสาวแซบจะขึ้นละ กลัวขึ้นไม่ทันเหมือนกัน โอ้ เออ เหมือนที่เยอรมันเลยอะตอนนี้นะคะหลังจากที่เราลงรถ tram มาแล้วนะคะ สาวแซบก็ยืนอยู่หน้าสถานีโกระนะ เดี๋ยวจะไปเช็คอินที่โรงแรม ซึ่งโรงแรมเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากสถานีสามารถเดินไปได้ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวตามสาวแซบไปเลยค่ะ Let's go.
คลาสสิกมากเลย เป็นรถไฟนะคะ เฮ้ยเขามีสัญลักษณ์ไอ้นี่ด้วยอ่ะ ฮาโลวีน แล้วก็มีรูปใบไม้แดงนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปโรงแรมนะคะ ระหว่างทางก็ได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีพรอมแพรมเนาะ ที่เริ่มร่วงแล้ว คืนนี้นะคะ สาวแซ่บจะมาพักที่โรงแรมที่มีชื่อว่าฮาโกเน่ยูโตวะนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับสถานีโกระนะ ถ้าเดินเร็วๆก็3นาที ถ้าเดินช้าๆก็5นาทีนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลย ไปค่ะ เราเข้าโรงแรมกันก่อนเข้าโรงแรมก็ต้องล้างมือเช็คอุณหภูมินะ คนอะไร 30.7 นี่คน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เช็คอินเป็นที่เรียบร้อย ก็ทางโรงแรมนะคะ เขาก็ให้เราเลือกยูกะตะเนาะ เดี๋ยวสาวแซ่บก็เลือกไปสัก1ชุดนะคะ เพราะว่า เราใส่ ที่โรงแรมได้มีมุมถ่ายรูปสวยงามมาก ของผู้หญิงก็มีไซส์ S M L สาวแซ่บก็เลือกไซส์ L นะ ไม่ต้องคิดมาก ของผู้ชายก็มี S M L L L ก็มีของเด็กด้วย อย่าลืมเอาผ้าคาดไปด้วยนะคะพี่โอ๊ค อ๋อ พี่โอ๊คเอาผ้าสีแดงเนาะ หรือน้ำเงินไหม โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน ห้องเราอยู่ชั้น2เนาะ ห้องของเราก็คือ 201 นะคะ ที่นี่เขาจะมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวเรารีบไปดีกว่า อันนี้เป็นลายอาหารนะคะ ที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็เป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็มีทั้งโซบงโซบะ ส่วนอันนั้นก็เป็นโซนแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ก็เป็นโซน soft drink นะคะ สาวแซ่บต้องไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเกรงใจแขกท่านอื่นๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นชิราชิซูชินะคะ มีข้าว มีมิโซะเนาะ ส่วนโซนนี้นะคะ ก็เป็นโซนสลัดค่ะ ดูน่ารักน่ารับประทานมากๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นพวกอาหารจานร้อนนะคะ ก็เป็นเห็ดปรุงรสต่างๆนะคะ อันนี้เป็นมัน อันนี้เป็นฟักทองกับมักกะโรนีกราแตงนะคะ แล้วก็ไก่ทอด ไก่ทอดน่ากินมากทุกคน นี่ค่ะ ไก่ทอดน่ากินมากๆ ส่วนโซนนี้นะคะ ก็เป็นโซนเบเกอรี่นะคะ มีเค้ก มี fruit ต่างๆนะคะ ดูน่ารับประทานมากๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นบริเวณห้องอาหารนะคะ เขาก็จะมีหลากหลายโซนนะ เราก็จะต้องแจ้งกับทางพนักงานเนาะ แล้วพนักงานเขาก็จะพาเรามานั่งนะคะ ก็ค่อนข้าง private เลยทีเดียวตั้งโต๊ะห่างกันนะคะ ถ้าเราไม่ได้รับประทานอาหารนะ เราก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ นี่นะคะที่วันนี้เรามารับประทานกันนะคะ ก็เป็นบุฟเฟ่ก็จริงนะ แต่ว่าเขาจะให้เลือก main dish นะคะ ก็คนละ1อย่าง ก็มีอันนี้เป็นเป็ดกับโฟกานะคะ อันนี้เป็นฮัมบากุก็จะมีเนื้อวัวผสม ส่วนอันนี้ก็คือเป็นอิเซเอบินะคะ เป็นกุ้ง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปลาย่างนะคะ แล้ววิธีการก็ง่ายมากเลย เราก็สแกน QR code นะ อันนี้ก็คือแบบลดการสัมผัสกับพนักงานนะคะ สแกน QR code เสร็จ เราก็สั่งก็กดอันนี้สาวแซบเลือกโฟกากับเป็ดนะ ส่วนพี่อบก็คือเลือกฮัมบากุนะคะ อันนี้เรากดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกดสั่ง ก็โอเคไป ออเดอร์แล้วนะคะ นี่ อันนี้เขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็เหมือนในการ์ดเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็ได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะคะ ซึ่งอย่างที่สาวแซ่บบอกนะว่าเราสั่งอาหารจานหลักของเขาเนาะ แล้วก็รอเขามาส่งในระหว่างนี้เราก็สามารถไปตักบุฟเฟ่ได้นะคะ พวกบุฟเฟ่ก็จะเป็นอาหารที่แบบกินจุบจิบอะ แต่ว่าถ้ากินเยอะกินหลายๆรอบมันก็อิ่มเหมือนกันนะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นชิราชิซูชินะคะ ก็คือเป็นข้าวหน้าปลาดิบนั่นเอง เนี่ยสาวแซ่บก็ไปตักมาเพราะว่าเห็นว่าเป็นปลาแซลมอนแล้วก็มีข้าว ก็ตักมาแบบจุบจิบจุบจิบนะคะ ลองกินดู อร่อยเลยอ่ะ เด็กๆกินได้ ผู้ใหญ่ก็กินดีนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบเมนูจุบจิบของเขานะ เป็นพวกแบบแนวสลัดนะ อันนี้น่าจะเป็นโตเหมียว ไม่รู้เขาผสมกับสาหร่าย มันดูน่ากินดีอะ สาวแซ่บไม่เคยกินก็ลองกินนะคะ อร่อยอ่ะ อันโตเหมียวอร่อยเลยพี่โอ๊บ มันจะมีความเค็มนิดๆ แล้วก็มีหอมแบบพริกไทยดำ ส่วนอันนี้เป็นกระแตงฟักทองนะคะ สาวแซ่บลองกิน ใช้ได้ อันนี้แตงกวา เน้นเป็นแนวผักเนาะ แตงกวาเนี่ย เขาโรยมากับปลาคาซึโอะนะ มันก็จะให้ความเค็มๆนิดนึง เดี๋ยวอันนี้ชิมให้ดู อันนี้เป็นไข่ตุ๋นนะคะ เนื้อเนียนมาก หอมมาก หอมซุปไก่ สาวแซ่บชิมแล้วนะทุกคน เนี่ย เนื้อเขาจะมีความเนียนอะหวานอะ ข้างในมีเห็ดด้วยนะคะ เป็นแบบไข่ตุ๋นเห็ด อร่อย หยุดกินไม่ได้ ตอนนี้เมนดิชยังไม่มานะ เราก็กินกรุบกริบจุบจิบรอไปก่อน อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ข้างในเป็นเหมือนผักแล้วก็มีโรยแบบ โรย ปลาคาซึโอะมานะคะ ที่ถ้วยใส่เขาก็น่ารักน่ารักนะทำเป็นแบบคล้ายๆลูกพลับเนาะกินแล้วนะ พนักงานนะคะเขาก็มา confirm ว่าแบบเอ้ยที่เราสั่งไปอ่ะแบบ คือสาวซ่าไม่กินเนื้อวัวแต่พี่โอปะกิน แล้วอีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นตับเป็ดตับห่านโฟกราเนาะ คือพี่โอ๊บไม่กินเครื่องในแต่สาวแซ่บกินเขาก็มาถามว่าแบบเอ๊ะเราจะกินกันได้หรอก็เลยบอกว่าเราสลับกันค่ะ ก็เป็นความใส่ใจเล็กๆนะของโรงแรม มาแล้วนะคะ main dish ของเรานะคะตอนแรกคือสั่งโฟกา แล้วก็เป็ดไปแต่บังเอิญว่าซอสอ่ะเขามีการใส่ส่วนผสมของวัวนะคะพนักงานก็ดีๆนะคะเดินมาบอกว่า เออเราใส่เนื้อวัวลงไปคุณจะกินได้เหรออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายสาวแซ่บก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นอิเซเอบินะคะได้กุ้งมา1ตัวถ้วนเดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นการกินกุ้งด้วยตะเกียบ ข้างบนมีเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่ แต่หอมน่าจะเป็นชีสนะกินแล้วนะคะทุกคน หวานเชียว เป็นกุ้ง ที่ข้างบน มีอะไรมาสักอย่างอารมณ์คล้ายๆแบบว่าครีมชีสอะประมาณนั้น ความจริงอะสาวแซ่บอะ enjoy กับ อาหารตรงบุฟเฟ่ที่อยู่ในร้านมากกว่า
ชิมนะครับ
จริงๆชิมไปแล้วใช่ไหม
ให้ชิมให้ดูอีกที นุ่มดีนะ เพราะเหมือนแฮมบากุทั่วไปเนี่ย ไม่ได้โดดเด่นมาก พอใช้ได้ครับ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซน library นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีช็อกโกแลตนะ มีขนมคุกกี้ต่างๆนะคะ รวมถึงน้ำมะนาวอุ่นๆนะคะ ให้เรารับประทานได้ฟรีนะ แล้วก็จะมีโซนนะ ให้เรานั่งพักผ่อนนะคะ ก็นั่งทำคอมยกคอมของตัวเองมาก็ได้ หรือไปหยิบหนังสือมาก็ได้นะคะ เนี่ยบรรยากาศมันก็จะ feeling ประมาณนี้นะคะ สวยมาก มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็โซนนี้นะคะ เป็นโซน soft drink นะคะ ที่ก็มีให้เรา กินได้ฟรีนะคะ รวมถึงกาแฟด้วย ส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็กินฟรีได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าเขาจะมีเวลากำหนดเนาะ อันนี้เป็นไฮไลท์ของโรงแรมนี้เลยนะ แล้วก็ทุกจุดเนี่ยก็จะมีจุดฉีดแอลกอฮอล์อยู่
เป็นโซน library ที่แบบน่านั่งมากๆนะคะ เขาก็จะมี ที่นั่งตรงกลาง shelf หนังสือนะ ว่างอยู่3 shelf นะคะ ซึ่งเราก็สามารถมาถ่ายรูป เก็บเป็นที่ระลึกกันได้นะคะ โรงแรมนี้นี่เหมาะมากสำหรับคนที่แบบชอบถ่ายรูปนะคะ แต่อาจจะต้องงดใช้เสียงนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็น Terrace Living นะคะ อันนี้เป็นโซน indoor เนาะซึ่งอยู่หน้าออนเซ็นนะ อันนี้นะคะก็เป็น น้ำดื่ม ที่มีผลไม้ข้างในนะคะ เขาเรียกว่า Deluxe Water นะคะ เขาจะใส่เลมอนแล้วก็ส้มแอปเปิลลงไปนะคะ กินแล้วรู้สึกสดชื่น ส่วนอันนี้ก็เป็นออนเซ็นนะคะ วิวสวยมาก ที่นี่คือจุดถ่ายรูปเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน อันนี้ก็คือด้านนอกนะคะ เขาจะมีแบบบ่อแช่ เขาเรียกอะไรที่แช่เท้านะคะ แล้วเขาก็จะมีเตรียมอันนี้ไว้ให้นะคะ เป็นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน โหว้าว มีความผิงไฟ พี่โอ๊บเราสามารถแช่เท้าได้ตรงเนี้ย เดี๋ยวถ้ามีเวลาแล้วจะมาแช่นะคะ เพราะว่าข้างนอกมันหนาวเหมือนกันนะ <laughs> นี่อะไรเดี๋ยวเป็นเด็กชายในไฟโหอากาศเย็นเหมือนกันนะนี่เนี่ยนะคะตอนเช้าน่าจะวิวดีเนาะ ตอนนี้แบบมันมืดไปนิดนึงแล้วก็มันก็ หนาวไปนิดนึง มันจะมีแบบ เป็นช่องเป็นไม้นะ แต่สวยมากๆเลย โอ้ตรงนี้มีแบบว่าเปลวไฟด้วยนะคะ อารมณ์แบบแคมปิ้งเนอะ เดี๋ยวสาวแซบดูทางก่อนนะ มันค่อนข้างมืด ถ้ากล้องมันไม่โอเคต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเรามาถ่ายในที่กลางคืนเนาะ คือมีเวลาอยู่ที่โรงแรมเนี้ยได้แบบ นานเลยอะ เพราะว่าเขามีอะไรให้เราแบบ เล่นเยอะแยะมากมายนะคะ เล่นที่ว่านี่หมายถึงจุดถ่ายรูปนะ สวยจริงๆทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้าไปแช่ออนเซ็นนะคะ ซึ่งเราจองเป็นห้อง private เอาไว้ ติดตามสาวแซ่บเข้าไปดูเลยนะคะ ห้องนี้นะคะ ต้องล็อกห้องก่อนนะ ก็เขาจะมีห้องน้ำให้นะ เผื่อใครอยากจะ ทำธุระก่อน นะคะ
ห้องน้ำ private ดีมากๆเลยนะ สะอาดมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เอาหน้ากากออกได้แล้วนะ
ใช่
เพราะเราสู่โซน private
เข้าสู่โซน private ใช่
ก็มีเหมือนตะกร้าในออนเซ็นทั่วๆไปเลยนะครับ
เขาก็จะมีเอาไว้ใส่พวกเสื้อผ้า
เหมือนกับ มากับเพื่อนมาอะไรได้ 4-5 คนเลยนะ
ค่ะ ก็โซนนี้ ก็จะมีพวกเครื่องใช้นะต่างๆเป็นของยี่ห้อ DSC นะคะ เป็นสกินแคร์เนาะ มีไดร์เป่าผมให้นะคะ
นี่นะครับสองเรานิดนึงนี่นะครับ ใส่ชุดยูกาตะคลุมหนาวไว้หน่อย
หน้าพร้อมหลับมากตอนนี้
โอเค
โอเค เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน
นะครับสาวแซ่บนำไปเลย
โอ้ อันนี้เป็น indoor นะคะ
indoor ส่วนตัวเลยนะ
ใช่ ก็จะมีโซน อาบน้ำทางด้านนี้นะคะ
นี่นะครับ
ก็ล้างตัวอาบน้ำให้เรียบร้อยนะ พอเราอาบน้ำเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ค่อย
กระโดดลงไป
กระโดดลงไป อันนี้เขามีอ่างให้เด็กด้วย
นี่เข้ามาแป๊บเดียวก็เริ่มเป็นฝ้าแล้วนะ เพราะว่าความชื้นมันสูง
โอเค
นี่นะครับ ก็มีขันตักน้ำให้ด้วยนะ
ใช่
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะแช่ให้ดู
เฮ้ย
แวบๆนี้นะครับ เปิดหน้าต่างไปได้นะ เพื่อระบาย อากาศลมเย็นๆเข้ามาบ้างนะ ไม่อบจนเกินไปนะครับ นี่ให้ดู บ่อชัดๆตอนไม่เป็นหมอกนะ ก็มีที่ตักน้ำไว้ล้างเท้านะ นี่นะครับก่อนขึ้นก่อนเข้า น้ำก็ โอ้ ร้อนนะครับ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ